สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวโน้มการตลาดที่น่าสนใจมาก ๆ ในปี 2025 นะครับสำหรับในไทยเราเลย เราอิงข้อมูลจากทางสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยหรือ MAT ครับ ซึ่งเขาสรุปมาเป็น 10 เทรนด์เด่น ๆ เลย
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะว่าทิศทางตลาดกำลังจะไปทางไหน
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสำคัญๆที่กำลังจะมาถึง แล้วก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือกันยังไงบ้าง
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่แบบดูจะมาแรงแซงทุกโค้งเลยก็คือ AI นี่แหละครับ มันเข้ามามีบทบาทเยอะมาก
อืม ใช่เลยค่ะ AI นี่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมแล้วนะคะ แต่มันเป็นเหมือนแกนหลักแกนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่เรื่องการสร้างประสบการณ์ที่แบบโหเฉพาะตัวมากๆให้ลูกค้าแต่ละคนเลย
ครับ
ไปจนถึงการปรับปรุงกระบวนการทำงานหลังบ้านในองค์กรให้มันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
อย่างเทรนด์แรกที่แมทพูดถึงเลยคือ AI Power Personalization ใช่ไหมครับ การใช้ AI สร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคล อันนี้ผมว่าเห็นภาพชัดมากนะ
ค่ะ ชัดเจนมาก
เช่นพวกผู้ช่วยช้อปปิ้งเสมือน หรือแบบตู้สั่งอาหารอัจฉริยะที่มันแนะนำเมนูจากประวัติที่เราเคยสั่ง
อืม อืม
หรือบางทีก็ปรับตามอากาศ วันไหนร้อนๆ ก็แนะนำเครื่องดื่มเย็นๆ อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจเราจังเลย อะไรแบบนั้น
จริงครับ แต่ทีนี้พอเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวลูกค้าเยอะขนาดนี้ มันมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ที่แบรนด์ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆมากๆ คือการจัดการข้อมูลลูกค้าเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วการใช้ AI มันก็เชื่อมโยงไปถึงอีกเทรนด์หนึ่งเลย คือเรื่อง AI กับ Automation ที่เข้ามาช่วยจัดการตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่สร้างประสบการณ์ดีๆ ให้ลูกค้าหน้าร้าน แต่ยังช่วยงานหลังบ้านได้เยอะมาก เช่นการสร้างคอนเทนต์เบื้องต้นแบบอัตโนมัติ หรือจัดการส่งข้อความหาลูกค้าจำนวนมากๆ แบบเฉพาะบุคคลได้ หรือแม้กระทั่งวิเคราะห์แนวโน้มพฤติกรรมลูกค้าล่วงหน้า
อือหือ
หรืองานกลยุทธ์ที่มันซับซ้อนกว่าเดิม
ครับผม
การเอาสองส่วนนี้มาผสานกันเนี่ยก็เลยสำคัญมากค่ะ ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็สร้างความไว้วางใจให้ลูกค้าได้ด้วย
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูฝั่งโซเชียลมีเดียกันบ้างไหมครับ social commerce นี่เหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ ปกติมาก
แพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ Instagram นี่ เดี๋ยวนี้เป็นเหมือนห้างย่อมๆเลย มีทั้งไลฟ์สดขายของหรือ live shopping
อืม ฮิตมาก
กดซื้อได้เดี๋ยวนั้นเลย หรือโพสต์รูปสินค้าสวยๆ แล้วก็มีปุ่มให้กดซื้อได้เลย หรือ shoppable posts
ค่ะ ซื้อง่ายมาก
มันทำให้การซื้อของมันง่ายขึ้น แล้วก็ ดูน่าสนุกขึ้นด้วย โดยเฉพาะกับสินค้าแฟชั่น ความงามหรือของจุกจิกอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไปเสริมกับอีกเทรนด์หนึ่งพอดีเลย คือเรื่องการเติบโตของ Micro Influencers
อ๋อ กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็กหน่อย
ค่ะ ผู้มีอิทธิพลระดับจุลภาคที่แบบผู้ติดตามอาจจะไม่ใช่หลักล้าน แต่เป็นหลักหมื่นที่แบบเหนียวแน่นมากๆ
ครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจคือความน่าเชื่อถือของคนกลุ่มนี้ค่ะ มันมาจากความรู้สึกที่แบบจริงใจเข้าถึงง่าย เหมือนเพื่อนแนะนำเพื่อนจริงๆ
อ่าฮะ
มันดูไม่เหมือนการโฆษณาจ๋าๆ เหมือนเวลาใช้คนดังมากๆ แบรนด์ที่อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดูจริงใจเป็นธรรมชาติ ก็เลยหันมาทำงานกับคนกลุ่มนี้เยอะขึ้นค่ะ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมแบบจริง
ก็น่าสนใจนะครับ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีการเข้าถึงลูกค้า อีกแกนที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องคุณค่าของแบรนด์
ๆ ค่ะ
เห็นเทรนด์เรื่อง sustainability หรือความยั่งยืน อันนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับช่วงนี้
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องความยั่งยืนตอนนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆ หรือแบบทำเพื่อภาพลักษณ์แล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคยุคใหม่เขาคาดหวังจริงๆ
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจซื้อด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรจุภัณฑ์ที่ต้องรีไซเคิลได้ หรือการที่แบรนด์ให้ความสำคัญกับหลัก ESG
อีนี่คือสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ environment social แล้วก็ governance ซึ่งแม้ว่าการปรับตัวตามหลัก ESG เนี่ยมันอาจจะเป็นความท้าทายอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะกับธุรกิจเล็ก
อืม ก็น่าจะจริงครับ
ๆ แต่ก็เป็นทิศทางที่ดูเหมือนจะเลี่ยงไม่ได้แล้วในระยะยาวค่ะ
และเรื่องนี้เหมือนจะเชื่อมเชื่อมกับอีกเทรนด์หนึ่งด้วยนะครับ คือเรื่อง wellness and mindfulness หรือสุขภาวะกับความใส่ใจในปัจจุบันขณะ
ใช่เลยค่ะ เชื่อมกันมาก ๆ การตลาดสมัยเนี้ยมองไกลกว่าแค่สุขภาพกายแล้วค่ะ แต่รวมถึงสุขภาพใจ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวมเลย
ครับ
ผู้บริโภคยุคใหม่เขามองหาแบรนด์ที่ไม่ได้ขายแค่ตัวสินค้า แต่ต้องสะท้อนคุณค่าอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ต้องช่วยให้ชีวิตพวกเขามันสมดุลขึ้น มีความสุขขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ บริการ หรือแม้แต่คอนเทนต์ที่แบรนด์สื่อสารออกมาก็ตามค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ เป็นกลุ่มเทรนด์เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะๆนั่น
ค่ะ
immersive AR VR การใช้เทคโนโลยีเสมือนจริงพวก AR ให้ลองสินค้าก่อนซื้อ หรือ VR สร้างประสบการณ์อีเวนต์เสมือนจริง อันนี้น่าตื่นเต้นดีนะครับ
ค่ะ ดูล้ำสมัยดี แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้คือ ต้องทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ย มันไร้รอยต่อหรือ seamless ที่สุด
อ๋อ ต้องเนียน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับอีกเทรนด์หนึ่งพอดี คือเรื่อง voice and smart devices พวกการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็อุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ ค่ะ พวกนี้จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพเราสั่งของ จ่ายเงิน หรือเช็คแต้มสะสม ง่ายๆ ผ่านคำสั่งเสียงในซูเปอร์แอปแอปเดียวจบ
โอ้โห สะดวกเลย
ใช่ค่ะ มันคือความสะดวกสบายที่ผู้บริโภคยุคนี้ต้องการ แบรนด์ก็เลยต้องคิดหนักเลยว่าจะเชื่อมต่อระบบต่างๆ ให้มันทำงานด้วยกันแบบลื่นไหลไม่มีสะดุดได้ยังไง
โห ฟังดูแล้วการตลาดปี 2025 นี่ คือเปลี่ยนแปลงเยอะจริง ๆ นะครับ ทั้ง AI ที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พลังของโซเชียลมีเดีย คอนเทนต์ครีเอเตอร์รายย่อยก็มาแรง การให้ความสำคัญกับความยั่งยืนสุขภาพ
อืม
ไปจนถึงประสบการณ์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้มันเนียนขึ้นล้ำขึ้น
ใช่ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมนะคะ คือการตลาดมันกำลังมุ่งไปสู่ความเป็นส่วนบุคคลที่แบบลึกซึ้งมากๆ แล้วก็ต้องผสานช่องทางออฟไลน์ออนไลน์ให้มันเนียนสนิทไร้รอยต่อจริงๆ
ครับ
ต้องขับเคลื่อนด้วยคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เปลือกนอก แล้วก็ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นมากๆ แบรนด์ไหนที่ปรับตัวได้เร็ว เข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด ก็จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ค่ะ
ครับผม ชัดเจนมากครับ
แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ในเมื่อ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เลย ทั้งเรื่องข้อมูลการวิเคราะห์ การทำงานอัตโนมัติต่างๆ นานา แล้วอะไรล่ะคะ คือบทบาทหรือทักษะความเป็นมนุษย์ ที่นักการตลาดยุคต่อไปต้องมี เพื่อที่จะสร้างความแตกต่าง สร้างความผูกพันที่มันแท้จริง ในโลกที่เทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทุกวันทุกขณะแบบนี้ น่าคิดนะคะ